ป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรศรีสมเด็จ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ กระผมนายวิโรจน์อันทคมูล ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนศรีสมเด็จพิมพ์พัฒนาวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา101ได้รับฉันทานุมัติจากทางเจ้าภาพ ให้มาเป็นพิธีกรในพิธี ฌาปนกิจศพของคุณพ่อสุทธิวรนามในวันนี้ ก่อนอื่นในนามของเจ้าภาพ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่าน ที่ได้ให้เกียรติเสียสละเวลาอันมีค่าของท่าน ได้ให้เกียรติกับทางเจ้าภาพเดินทางมาร่วมไว้อาลัยและส่งดวงวิญญาณของคุณพ่อสุทธิวรนามในวันนี้ ในลำดับต่อไป จะเป็นพิธีทอดผ้าบังสุกุล เพื่ออุทิศส่วนกุศล ให้กับดวงวิญญาณของคุณพ่อสุทธิวรนามผู้วายชน ทางเจ้าภาพ ได้จัดเตรียม ผ้าไตรไว้ทั้งหมดจำนวน8ไตร และผ้าบังสุกุลจำนวนทั้งหมด86ผืน กระผมขออนุญาต เรียนเชิญท่านแรก ได้ให้เกียรติทอดผ้าไตร บนฌาปนสถานนะครับ ขอเรียนเชิญท่านนายกสุพจน์พลพิมพ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเปลือยขอกราบเรียนเชิญครับ ขอกราบนิมนต์พระอธิการสวัยจตมโร เจ้าอาวาสวัดท่าแร่เป็นองค์พิจารณาผ้าไตร